สวัสดีค่ะ เหล่งจาก LifeLand นะคะ วันนี้นะคะเหล่งจะพามาชมที่ดินนะคะ แปลงสวยกันอีกหนึ่งหนึ่งแปลงนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะ เป็นที่ดินวิวเขา เขาที่เห็นชัดๆจะเป็นวิวเขาทุเรียนนะคะ ขนาดของที่ดินคือ สามร้อยสิบแปด ตารางวานะคะ เจ้าของตั้งราคาขายไว้ที่ตารางวาละ หกพัน บาทนะคะ ราคานี้ฟรีค่าใช้จ่ายในการโอนนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดง นสสี่จเนาะ พิกัดจะอยู่หมู่ห้า ตำบลเขาพระ อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกนะคะ ตรงนี้นะคะจะอยู่ใกล้กับแมคโครนครนายกนะคะ ห่างจากแมคโครประมาณ ห้า กิโลนะคะ เดี๋ยวเหล่งจะพาไปชมที่ดินค่ะ ตามมาค่ะ ตอนนี้นะคะเหล่งอยู่ที่หน้าแปลงที่ดินนะคะ ที่ดินแปลงที่เราเสนอขายจะเป็นที่ดินแปลงนี้นะคะ ตัวที่ดินนะคะจะหันหน้าออกทางเขาเนี่ยจะเป็นทิศเหนือนะคะ เทือกเขาที่เห็นตรงนี้นะคะ จะเป็นเทือกเขาใหญ่นะคะ ตรงด้านนี้จะเป็นเขาทุเรียนเนาะ ถนนที่เห็นนะคะ เป็นถนนสาธารณประโยชน์ มีไฟฟ้ามีประปา แล้วก็มีเพื่อนบ้านที่ทำบ้านพักตากอากาศหลายหลังเลยนะคะ ขนาดที่ดินคือ สามร้อยสิบแปด ตารางวานะคะ โฉนดครุฑแดง นสสี่จ หน้ากว้างของที่ดินนะคะ ประมาณ สามสิบ เมตรนะคะ แนวยาวนะคะ หรือลึกนะคะ ด้านหนึ่งประมาณ สามสิบแปด ด้านหนึ่งประมาณ สี่สิบแปด เมตรเนาะ ตรงนี้ความสูงจากระดับน้ำทะเล สิบสอง เมตรนะคะ ให้ดูวิวนะคะ วิวตรงนี้นะคะ แล้วก็ได้วิวนาข้าวด้วยนะคะ นี่วิวนาสวยมากๆเลย เขาตรงนี้ก็เห็นชัดๆเลยนะคะ ในนี้ก็จะมีบ้านอีกหลายหลังเลย ไฟฟ้าเข้ามาข้างในก็มีบ้านเพื่อนบ้านนะคะ ที่ดินเป็นที่ดินถมแล้วนะคะ อันนี้ถมแล้วพอดีถนนสาธารณะ ถนนตรงด้านนี้นะคะ จะเป็นหินคลุกเนาะ ด้านหน้า หน้าบ้านเนี่ยจะเป็นถนนคอนกรีตนะคะ แล้วก็ถ้าลูกค้าอยากได้แปลงเล็กงบน้อยก็จะมีอีกแปลงหนึ่งด้านข้างบ้านนี้นะคะ ขนาด หนึ่งร้อยห้า ตารางวา ราคา หกพัน บาทเช่นกันเนาะ ตรงนี้นะคะถ้าลูกค้าจะวัดระยะนะคะ ก็วัดระยะจากตัววัด เขาทุเรียนนะคะนี่วัดเขาทุเรียนสีชมพูอยู่ตรงนี้นะคะ วัดเขาทุเรียน ตรงนี้ไปวัดเขาทุเรียน หนึ่งกิโลนะคะ แล้วก็ ออกไปถนนลาดยางนะคะ ด้านหน้าเนี่ยถนนเส้นเขาพระวังรีเนี่ยจากนี้ออกไปประมาณแค่สี่ร้อยเมตรเนาะ แล้วก็วัดระยะจากตัวภูตะลึงคาเฟ่นะคะภูตะลึงคาเฟ่จุดเช็คอินนะคะของเขาพระก็ประมาณสองกิโลนะคะ แล้วก็ตัว แมคโครนครนายกนะคะ ตรงแมคโครนครนายกประมาณห้ากิโลนะคะ แล้วก็เซเว่นนะคะเซเว่นเปิดใหม่นะคะ ตรงถนนเลี่ยงเมืองก็ประมาณสามกิโลกว่าๆเนาะตัวโรงพยาบาลนครนายก โลตัสนครนายกประมาณแปดกิโลนะคะ แล้วก็ตัวฟิวเจอร์พาร์ครังสิตประมาณแปดสิบสอง กิโลนะคะ หรือลูกค้าท่านไหนนะคะ มีได้ทำงานบริษัทเนาะ มี statement นะคะ อยากขอเอาตัวโฉนดที่ดินนะคะ ไปยื่นกู้พร้อมสิ่งปลูกสร้างก็สามารถยื่นได้นะคะ อันนี้ทางเจ้าของนะคะ อนุญาตให้เอาไปยื่นขอสินเชื่อได้เลยเนาะ ตรงนี้นะคะก็จะแวดล้อมไปด้วยสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำห้วยปือนะคะ ห่างจากที่ดินของเราประมาณเจ็ดกิโล แล้วก็ตัวน้ำตกเขาน้ำโจนนะคะ ห่างจากที่ดินของเราก็ประมาณหกกิโล แล้วก็น้ำตกลานลักนะคะ อ่างเก็บน้ำทรายทอง อ่างเก็บน้ำคลองโบดนะคะ ก็จะอยู่ในรัศมีประมาณไม่เกินสิบกิโลนะคะ อันนี้ถ้าไปเขื่อนขุนด่านก็ประมาณสิบสองกิโลเนาะ เขื่อนขุนด่านอยู่ทางด้านนี้ ถ้ามองจากภาพมุมสูงเนี่ยค่ะ จะถ่ายเห็นเห็นเขื่อนเลยนะคะ มุมสูงเราจะเห็นเขื่อน นะคะ วิวดีนะคะ บรรยากาศค่อนข้างดี ที่ถมนานแล้วปลูกบ้านได้เลยเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีเพื่อนบ้านค่อนข้างเยอะเลย ลูกค้าไม่ต้องกลัวว่ามันเปลี่ยวไม่มีเพื่อนบ้านค่ะ มองออกไปก็มีแต่เพื่อนบ้าน บรรยากาศดีนะคะ เพื่อนบ้าน หากลูกค้านะคะสนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถโทรหาเหล่งได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สี่ หก หก ห้า สี่ หนึ่ง หรือจะ add ไลน์มาที่ แอท แอล อี เอ็น จี เจ็ด แปด เก้า ได้นะคะ หากฟังไม่ทันลูกค้าสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอได้เลย หรือลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากแบ่งนะคะ สมมุติไม่มีกำลัง สามร้อยสิบแปด วา ไม่มีกำลังลูกค้าก็แบ่งได้เลยนะคะ แบ่งเป็นครึ่งหนึ่งก็ได้นะคะ เจ้าของก็ก็แบ่งออกให้เนาะ ลูกค้าต้องการเงื่อนไขไหนก็สามารถมาคุยกันได้เลยนะคะ หากลูกค้านะคะชอบคลิปนี้นะคะ เหล่งฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ